咱们辛苦过来。 ใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี่มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทา สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีโมทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสานกเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พวกเขาจะได้พากันไปหักสลีเนาะนเป็นไม้เสียบของสานกที่สนกได้เห็ดดังคลิปที่แล้วเนี่ยทุกคนเอ้ยเ่็ดเลยนี้เนาะแต่ก็มัดเส่เสื้อบานมืดสนกมัดแล้วแล้วก็นเจ้าไอ้นุ่ไนได้ล้วบ่ไม้เสียบนะได้แล้วไอ้คุณก็ได้แล้วเนานะ เบิ้งของไอคุณน่ะเบิ้งของไอคุณน่ะเอมันจะแค้นไปเด้อโอเคลงไปก้อนเลยเอ้าพวกลูกมาเอาไม้อันนี้ไปทีไปก้อนไม่นกบัวไม่นกกิมมัดอันนี้แล้วกันไปอันหัวบุญไทยยังบัวใดขึอนเนาะอันนี้เม่นไม้เสียบลูกโดยเดี๋ยวก็ได้แล้วใช่ บ่อไม่อันนี้นะเยอะเออยืนนั่งเมียเออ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 ไปเสร็จนะไปเอออันพวกลูกฮะไปหอมเม่นกบ่ไปหอมกันเนาะเด้ออันเม่นกมันอันนี้เหมืนนึ่งเด้อเม่นกมันอันนี้เรากะจไปเนาะลูกไปก้อนเออไปก้อนโอเคไปก้อนก็ได้โอเคอ่ะเดี๋ยวฮะข้าเจ้าลงไปก้อนสาโนกเนาะสาโนกกระจีแดนมันอันนี้เดียวเราก็จีเบิ้งข้าเจ้าตักยา่างแล้วก็ไปเนาะ โอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้สานุโกะนำล่างพี่น้องพ่อตอ้องเรื่องเขามาฮอดรักทางเขาแล้วปาา๊าผมก็คุณพ่อคุณไมหักบักไปเลยแล้วเ,เคยเห็ดดิ nè hè ăn hai cần hiền ăn co vai là hai cần dép ốc đây được mừng được bóp hay cặp anh nên được nhau ơ nè dạ nè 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 co vai nè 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 anh đi vai đây là nhá ốc được dép ốc thế lời được du nhanh đây tương đến lúc chị sọt còn được ก็ไหวลูกอันไหวบ้านเาปุ๊บไหวบ้านน้องเซฟบหรอเชฟเชฟอันคืออยู่ป้าเลยเออได้นะน้ออันเซฟสาลีน่ะเอ๊ะคักเนาะเอ๊ะวัดโทโอ้เม่นกอันลูกลืมเอาห้องมือมาหัง không như nó lưng ở mà hắn ừ bác vẫn ăn ăn ừ vẫn ăn ở mà hắn được bác lưng kia sọc mà hắn được khăn hiền ăn quạt thơ ảo đi <laughs> คืออันหัวแมงเมียงว่าแมงมารเน่เออเออคนนั้นลูกๆเขาน่าลูกเห็นก็ไหวแล้วลูกเย็บออกได้เดินลูกเด้ออือบังแม่นกอันดับหนึ่งให้มัก่อนลังย่ามีนกไอจะได้ฮักสลีนั่ลูกๆเขาอนเด่น mm ่ะ hmm. ก็ไหวขน่ด hmm. ล er> right? ูกฮ yeah, ักปุ๊บเต็มหมดก่อน หักสลีน้ำลูกน้ำเต้าหก,ก้อน ยังฮักเวอร์เด้ดเนบอกเทียวหลุดหดกย้อเนี้ยคือการเดินทำหน้าเศร้าเด้อ cho mất mà nó được. อย่างไฟฟ้าสุดนี้ล้ว <c oughs> เปลี่ยนซื้อเป็นซื้อตุน้นนี่เป็นอันเป็นอีตุนนนต้นแล้วนี่เป็นเสาตุ้นแล้วถึงก็เริ่มเปลี่ยนห้องสาม,มุกเสาตุ้นมาติกะเธอ,อสติ้งหอกกะเก่งขนาดเนาะสื้ๆเดือน้องเด้อ ่งแฮสติกสุดยอดทงามทังเก่งกอกไปเมื่อยแล้วก็เซาเด้อเบิ่งคันใดหลาแล้วเฮาก็คอนเากันเอามันยกนักแล้วมันนั่นเฮายกไปแล้วมันนักเฮาคอนซะกันเอาได้ไปซอกหมวกซอกอันห้องมือมาให้ลูกๆก นี่พ่อคุณไทยเฮ้าเนี่ยปาทู่นี่คันได้ไล่เราอีฮอกกระคอนเอาของเสาติ๊กของลูกหันของอันโจโจมหันมาฮอกสะกันมันเต็มเป่าเด้อบอกให้มันได้ยกนักนี่ฮอนเอาของเมียนี่ได้ปาด้ด้อด้ทุกคนเอ้ยนี่เออขอนสะกันเลย เอาของเม่นกย่างนี่มาซื้อวันนี้เอาของเม่นกย่างขึ้นมาซื้อโอเคเต็มเป้าวันนี้น่ะเออเอาใส่อีกก็ได้เฮามันได้อันมัดหูมันยังไง อตังไว้มันดีๆเด้อตังไวด้ดีๆภูมิใจเด้อจะให้อันเป็นแบบนี้ตลอดไปเด็กจะเป็นแบบนี้ตลอดไปโอ้ยบานเหา่าบานฮียนเหา่านะจะเล่นหุ่งเหืองขนาดเด็กอ่ะยังน้อยกะเขาจกระหูจกัจกยักไดยักดีแล้วเนาะถึงเมียวะเขาจะหาโลดแต่ว่าทั้งอันสลีห่ห่อหอก หัวใดญ่ใกินมากกินพ้นมันจังมากจ้ะยักน้อยเขาก็หูจักยักไดใหหูจักยักษนี่แล้วฮะก็ค่อยปรับ่อยเปี่ยนไปเฮแลเล็กเฮและน้อยเนาะเออปีนี้เขาบุหูปูมีแต่หูกินปีน้าไปเขาก็อัดจะหูฮักซาปีต่อไปอัดจะหูปูหูหักซาหูกินไปนำหอมนะทุกคนเออเขาก็ค่อยปรับค่อยเปี้ยนไปเฮแลเล็กเฮแลน้อยเนาะอ่าเป็นจังดาก็ซู้ๆไปนำกันทุกคนเอ้ย xúc và bàn mưa không vun hay lại là các con áo khoảng định nơi nhưng mà sai đỡ vừa khảo nhọc nặng nó Hãy มานซิมุบ่ได้ฮักมาเพิ่นตกเพิ่นตกบัดนี้เฮาได้มาหักแล้วเนาะไอ้นู่นเนาะซะลีหฮาห่วงง่างจักหน่อยคุณเนาะตะนู๋กินของเฮาขนาดเนาะกัอเปิ้นไว้ค่ะ นี่ฮ้องบาดย้อนๆตัวหนูเนาะป๊าถုတบุเดี๋ยวนึงได้บักหลายๆแล้วเนาะได้เต็มเฝ้าแล้วแฮ่เฮานคนเนาะ น่าเข้าห้างนี่ไง đang đó anh ơi vô sao sao cứ sao nói cứ sao nói con ngam thôi hát ở luôn สาวจอมลูกสาวมุกลูกสาวจอมนั้นเปลี่ยนมาเป็นอีตุ้นแล้วเปลี่ยนเป็นสาวตุ้น เป็นภาพที่ประทับใจที่สุดเลยทุกคนเออที่เห็นขาเจ้ามาหัวไม้หัวมือกันเฮ็ดเวียกะยังบอทันครบคนแต่ว่าเฮาใดซับนี้เฮาก็ดีใจแล้วนะทุกคนเนาะนยังเฮาก็สู้ๆไปนํากันค่อยปรับค่อยเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาเจ้ามาคือว่าอะไรเนาะคือยกตัวอย่างประชาชนเขาคือกันผยู้ที่อยู่บานนอกบานหน้านะเนาะคนที่อยู่บานนอกบานหน้าเฮา กะยักยังอ่าหาอยู่หากินตําป่านะตําดงคือเก้าเนาะแต่ขาเจ้านี้เคยตํารงชีวิตอยู่นางปากก็เคยอ่าออกมาใช้ชีวิตอยู่นางตัวบ้านตัวเมืองเฮาอันนั้นเขาก็ยังปรับเปลี่ยนมาได้ซ่ํานี้แล้วก็ถือว่าดีแหละทุกคนเอ้ยก็ยังฮู้จักยักได้ยากดีฮู้จัก ยักเฮ็ดเฮ็ดแบบได้จังไดนะปีนี้เขาหูจักว่ามาเอาต้นมันได้กินมากแต่ยา่าปีนี้เขาได้กินมากปีหนะ้าหูวหักซาปีต่อไปหัาหูปุ๊กคอยหักซาคอยปุ๊กไปเดี๋ยวละเล็กเดี๋ยวละน่อยแต่ก่อนจะได้กินเขาต้องปุ๊กก่อนแต่ว่าเขาเจ้านี่กะปับจักเบื้องเทิงลงมาปับจักอันหางเทิงลงมาเนาะตัว หูจักกินก้อนหูจักปุ๊กแเขาได้กินอิม่มเขากันน่าจะหูจักปุ๊กหูจักหักษะกันมาปรับเปลี่ยนกันมาเนาะอ่ะจังสรนแหละทุกคนเอยเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กอนเนาะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดีลูกไม้ลูกกรเสาวเมยก่อนหูุกถ้ากกนเสาวเมยก้อนมันเด็ดฮอนสาวเมยจากน้อยเราจังไปหักต่ออีกเอา เออที่ห่างนี้ก็อนึ่งลุงเนึ่งโดย